นี่นะครับวิธีการถอดชุดหน้าชาลีแกนเล็ก ก็คีมครับ คีมก็จะทำการคีบ แล้วก็หมุนออกเลยนะก็จะต้องเสี่ยงกับการที่มันต้องแตกนะครับนี่ มันก็จะแตกนะฮะ เพราะว่ามันเอาออกยากมากครับมันต้องบีบแล้วก็ หมุนออก ตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับถ้าใครที่ต้องถอดนี้เปลี่ยนใหม่แล้วก็ซีล ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่ แนวขาวเนี่ย ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ ก็ขอขอบคุณความรู้จากพี่ๆในกลุ่มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะถอดอีกหนึ่งอันนะฮะเนาะ วิธีการถอดก็ ไม่ยากครับคีมบีบเลยฮะ นี่ครับ บีบแล้วก็หมุนออกถ้าหมุนออกก็ทุบๆนิดหนึ่งครับ โอเคเนาะเดี๋ยวถอดให้ดู นี่ครับก็จะแตกประมาณนี้ถ้าไม่แตกเอาไม่ออกนะครับ ต้องทำให้ปลอกมันแตก ลองถาม คนในกลุ่มว่ามีผู้ใดถอดบ่แตกแตกทุกคน นี่นะฮะ ส่วนจะดึงออกไงเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับ นี่ครับถอดออกมาก็จะประมาณนี้ ก็ถอดปลอกออกแล้วก็ดึงออกเลยนะฮะ แต่ถ้าดึงออกก็มันจะมีวิธีหนึ่งคือ ใส่เพลาสองข้างนะครับ แล้วก็เอาแม่แรงดันออก กรณีดึงไม่ออก อันนี้มันออกง่ายก็ กระชากออกเลยครับ นี่นะครับ ถอดออกมาก็จะเห็นประมาณนี้นะครับก็ จากที่เช็คดูก็ ตรงนะครับแกนตรงส่วนตรงนี้ก็จะ สนิม บูทกันกระแทกก็ยังอยู่ครบทุกตัวนะฮะเนาะสองอัน ปอกพินแตก อันนี้หลุดมาฮะ อันนี้พินยังไม่ได้แกะนะฮะถ้าจะแกะก็ต้องตอกพินออกแล้วก็ถึงจะดึงแกนนี้ได้แล้วก็สปริงออกได้ นะครับนะส่วนชุดนี้ก็จะทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ สำหรับของผมก็จะทำการย่น ตัดย่น2นิ้ว2นิ้ว เดี๋ยวจะตัดกระบอก2นิ้วย่น2นิ้วก็จะตัดสปริงกี่เซนอะไรกี่เซนเดี๋ยวผมขอไปดู ศึกษาจากพี่ในกลุ่มก่อนนะครับเนาะจะมีพี่ท่านหนึ่งแกทำเป็น standard ไว้ ว่าต้องตัดประมาณไหนนะครับนะก็ขอขอบคุณความรู้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาทดลองถอดเองก็ยากนิดหนึ่งนะครับเนาะ หลักๆก็จะต้อง มีครีมไขครีมคอประแจคอม้าก็ได้หรือ ครีมล็อกก็ได้ครับหนีบแล้วก็หมุนปอกออก แน่นอนครับต้องมีการแตกอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันแน่นมาก ส่วนแตกก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะเนาะก็มีจำหน่ายอยู่ครับในกลุ่มก็มีจำหน่ายอยู่นะครับเนาะก็ติดต่อไปได้ นะครับนะ โอเคครับสำหรับการถอดประกอบชุดหน้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ยังไงก็จะมีคลิปใหม่มาให้ดูนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ